ของทางโรงพยาบาลมาถ่าย อ๋อ
โอ้ แสดงว่ามีคนแบบว่ามีประสบการณ์กับโรงพยาบาลศิริราชค่อนข้างเยอะนะฮะ วันนี้ได้รับหนังสือและน้ำพริกแล้วอู้ดีจังเลยได้ความรู้ด้วยได้อร่อยด้วย แซ่บหลาย อ๋อคิดถึงที่ทำงานเก่าเหรอ
อยากจะถ่ายแล้ว แต่เขาก็เก่งป่วย
นี่ โอ้ยขอโทษขอโทษที่ทำให้กล้องสั่น นี่ฮะ เขาเป็น FC อาจารย์เขาขอถ่ายรูปด้วย ไม่สบายนะ
อ้าวโอเค
ดิฉันดีใจมากมีแต่คนรักอาจารย์เบียร์สาธุค่ะสาธุค่ะ